6 ไม้มงคล เสริมดวงเรียกทรัพย์มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพอนันต์ทีวีนะครับในคลิปนี้มีเรื่องราวของต้นไม้มงคลจำนวน 6 ชนิดมาฝากทุกคนนะครับซึ่งเชื่อกันว่าช่วยเสริมดวงเรียกทรัพย์นะครับเป็นความเชื่อที่มีกันมาเนิ่นนานเชื่อว่าบ้านไหนมีไว้ติดบ้านนะครับจะเรียกทรัพย์เข้าบ้านคนที่ค้าขายก็จะค้าขายร่ำรวยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเรามาเริ่มกันที่ลำดับที่ 1 ได้แก่ต้นเงินไหลมานะครับเป็นไม้เลื้อยชนิดหนึ่งมีใบที่สวยงามนิยมนำมาปลูกใส่แจกันหรือว่าใส่กระถางประดับไว้ภายในบ้านก็ได้นะครับเชื่อว่าถ้าใครปลูกต้นเงินไหลมาไว้ก็จะทำให้มีเงินทองไม่ขาดมือนะครับเหมือนกับว่ามีเงินไหลมาไหลมาเป็นประจำไม่ได้ขาดนะครับลำดับที่ 2 ก็คือต้นเศรษฐีกอดทรัพย์นะครับ เป็นไม้ที่มีอายุหลายปีนะครับปลูกครั้งเดียวอยู่ได้นานนะฮะถือว่าเป็นไม้เสี่ยงทายชนิดหนึ่งมีความเชื่อกันว่าถ้าใบของต้นเศรษฐีกอดทรัพย์นั้นม้วนเข้ามาเป็นหลอดนะครับจะทำให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานและมีความร่ำรวยเกิดขึ้นนะครับ ต้นที่ 3 ก็คือต้นทับทิมเศรษฐีนะครับสำหรับต้นทับทิมเศรษฐีนี้จัดเป็นไม้ล้มลุกมีอายุนานหลายปีเหมือนกันนะครับมีความเชื่อว่าถ้าปลูกต้นทับทิมเศรษฐีไว้แล้วจะทำให้ร่ำรวยมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้นะครับลำดับที่ 4 นะครับก็คือต้นบารมีเป็นไม้ล้มลุกเหมือนกันนะครับสามารถปลูกไว้ในกระถางหรือว่าปลูกลงแปลงในแสงแดดที่มีแสงลำไรนะฮะหรือว่าจะปลูกไว้ใต้ร่มไม้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับไม้มงคลเหมือนกับชื่อนะครับก็คือช่วยส่งเสริมบารมีช่วยให้เจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะครับลำดับที่ 5 นะครับต้นเศรษฐีน้ำเต้าทองนะครับเป็นไม้ล้มลุกมีอายุหลายปีลำต้นจะมีหัวอยู่ใต้ดินนะฮะเหมือนกับหัวหอมนะครับเชื่อกันว่าถ้าใครปลูกต้นเศรษฐีน้ำเต้าทองไว้แล้วก็ดูแลเขาอย่างดีจะทำให้เงินทองมากมายนะฮะทำมาค้าขายดีประสบความสำเร็จในอาชีพการค้าขายนะครับลำดับที่ 6 นะครับต้นรวยไม่เลิกนะครับเป็นไม้ล้มลุกอีกเหมือนกันจะเป็นไม้อวบน้ำชนิดหนึ่งนะครับลำต้นใต้ดินมีหัวคล้ายกับหัวหอมนะครับนิยมนำมาปลูกใส่กระถางไว้มีความเชื่อเกี่ยวกับต้นรวยไม่เลิกก็คือส่งเสริมความร่ำรวยนะครับหรือว่าจะใช้เสี่ยงทายขอหวยขอโชคขอลาภก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือ 6 ต้นไม้นะครับที่เชื่อว่าเป็นไม้มงคลเสริมดวงเรียกทรัพย์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเลยนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ